นุก วรนิษฐ์โต้ซุ่มปลูกต้นรักโอปป้า เหตุบินเกาหลีถี่ใช้ชีวิตอุ่นใจหลังลุยทำธุรกิจ สวยมีคนจีบแต่ยังโสด นักแสดงสาวนุก วรนิษฐ์ยอมรับช่วงไม่มีงานฟุ้งหนักจนต้องผุดธุรกิจใหม่ขึ้นเรื่อยๆ เพราะมองว่าอาชีพวงการบันเทิงไม่มั่นคง ตอนนี้ทั้งเปิดสตูดิโอถ่ายรูป ตู้สติกเกอร์ ร้านเสื้อผ้า กระเป๋า และเตรียมทำอสังหาริมทรัพย์ขาย เผยสาเหตุที่บ้าทำธุรกิจเยอะๆ เพราะตนเองก็ไม่รู้ว่าวันหนึ่งหากไม่มีงานในวงการจะอยู่อย่างไร การมีธุรกิจทำให้ชีวิตอุ่นใจขึ้น ว่ายังมีรายได้ทางอื่นเข้ามา แจงบินเกาหลีถี่จนเป็นบ้านหลังที่สอง ไม่ใช่ซุ่มปลูกต้นรักหนุ่มโอปป้า แต่ไปบ่อยเพราะเพื่อนชวน เล่าขำบางครั้งบินไปเพื่อกินหมูเกาหลีแล้วกลับ ลั่นสเตตัสหัวใจยืนยันเสียงแข็งว่าโสดสนิท ความรักเงียบกริบถึงมีคนมาจีบเพราะความสวยแต่ยังไม่ใช่แฟน ส่วนที่คนเห็นไปกินโอมากาเสะกับหนุ่มหน้าตาดี หนุ่มคนนั้นคือเจมีไนน์ นรวิชญ์ รุ่นน้องในค่ายเพราะอยู่แก๊งเดียวกัน ซึ่งมีแม่น้องไปด้วยไม่ได้ไป2 ต่อ 2 ไม่หวั่นใกล้เลข3แต่ยังโสด ขอเป็นตัวแทนผู้หญิงยุคใหม่อยู่ได้ด้วยลำแข้ง ไม่ต้องกลัวเรื่องตัวเลขแม้จะมีอาการปวดหลังบ้างก็ตาม ภูมิใจเปย์เกมจนได้ดี สารภาพเป็นคนติดเกมออนไลน์มาก ถึงขั้นซื้อคอมพิวเตอร์และอุปกรณ์จัดเต็มไว้ที่บ้าน สะสมหมดเงินเติมเกมไปร่วมแสนบาท เคยจ่ายเงินซื้อสกินเกมทีเดียว 50,000 บาท เพื่อข่มขู่คู่ต่อสู้ ส่วน skill การเล่นไม่เน้น ล่าสุดได้รับงานพรีเซนเตอร์เกมโกยเงินก้อนใหญ่ ถือว่าคุ้มค่าแล้ว และด้วยความที่หายไปนานพอกลับมา มุกเลยฟาดงานแสดง3เรื่องแบบจุกๆ ช่วงนี้งดขายขำอยากขายสวย วอนทีมข่าวไนน์เอนเตอร์เทนอย่าสัมภาษณ์สร้างมีมให้ตน ส่วนงานเพลงเตรียมคลอดเร็วๆนี้ หลังไม่ได้ปล่อยซิงเกิลใหม่หลายปี แฟนเพลงไม่ต้องบ่นได้ฟังแน่นอนจ้า